กลับมาที่ใกล้ๆที่ไทยเราบ้างครับเป็นสถานการณ์ล่าสุดในเมียนมาครับโดยทางกองกำลังติดอาวุธของชนกลุ่มน้อยในเมียนมาเข้ายึดจุดผ่านแดนระหว่างเมียนมาและจีนจากทหาร กองทัพรัฐบาลเมียนมาได้แล้วนะครับตามรายงานในวันอาทิตย์ของสื่อท้องถิ่นและแหล่งข่าวด้านความมั่นคงครับ โดยการปะทะกันระหว่างชนกลุ่มน้อยและกองทัพเมียนมาที่เริ่มต้นตั้งแต่เดือนตุลาคมก็ได้ขยายวงไปทั่วรัฐฉานทางเหนือของเมียนมาจนเข้าใกล้ชายแดนของจีนไปแล้วครับ พันธมิตรของกองทัพชนกลุ่มน้อย3กลุ่มยังประสบความสำเร็จในการยึดจุดที่ตั้งทางทหารนับ10จุดจากกองทัพเมียนมาไว้ได้รวมทั้งยังสามารถเข้าควบคุมพื้นที่แห่งหนึ่งซึ่งมีความสำคัญด้านการค้ากับจีนจนส่งผลให้เส้นทางเชิงพาณิชย์ที่เป็นแหล่งทำเงินให้รัฐบาลทหารต้องหยุดชะงักไปแล้ว สื่อท้องถิ่นแห่งหนึ่งซึ่งมีความใกล้ชิดกับกองกำลังแนวร่วมประชาธิปไตยแห่งชาติเมียนมาหรือว่า MNDAA นะครับซึ่งเป็นหนึ่งใน3สมาชิกพันธมิตรกองกำลังดังกล่าวยังได้เข้ายึดพื้นที่จุดผ่านแดนที่ชื่อจินแซนจอตไว้ได้แล้วด้วยครับ สื่อโกก้างยังรายงานด้วยว่าพันธมิตรกองกำลังชนกลุ่มน้อยนี้ที่รวมถึงกองทัพอารากันและกองกำลังปลดปล่อยอิสรภาพแห่งชาติตะอางได้เข้ายึดพื้นที่การค้าชายแดนอื่นๆไว้ได้แล้วหลังยกระดับการโจมตีเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับ MNDAA ยังได้ชักธงของตนขึ้นที่บริเวณเขตการค้าชายแดนที่จินซานจอดด้วยนะครับตามข้อมูลของแหล่งข่าวด้านความมั่นคงแห่งหนึ่งที่บอกกับสื่อ AFP ครับ ประตูข้ามแดนดังกล่าวนะครับเพิ่งถูกเปิดใช้งานอีกครั้งเมื่อปี 2022 หลังจากภาวะการระบาดใหญ่ของโควิด -19 คลี่คลายลงครับโดยยังถือเป็นจุดหมายการค้าสำคัญระหว่างตามแนวชายแดนเมียนมาจีนด้วยนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับซอมินตุนโฆษกรัฐบาลทหารเมียนมาบอกกับสื่อของรัฐว่ามีรถบรรทุกราว120คันที่จอดอยู่บริเวณจุดข้ามแดนถูกจุดไฟเผาเป็นจุนพร้อมกล่าวโทษว่าเป็นฝีมือของกลุ่มติดอาวุธเหล่านี้นะครับทั้งนี้สื่อท้องถิ่นเมียนมารายงานด้วยว่าสินค้าที่มีการซื้อขายผ่านจุดข้ามแดนนี้มีทั้งเครื่องจักรเครื่องใช้ไฟฟ้ารถแทรกเตอร์สำหรับงานด้านเกษตรกรรมแล้วก็สินค้าผู้บริโภคอื่นๆครับ